การฝึกหายใจและเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อข้อเข่าท่าเดิน9วินาทีวัตถุประสงค์เพื่อเพิ่มปริมาณลมหายใจความแข็งแรงของกล้ามเนื้อที่ใช้ในการหายใจความแข็งแรงของกล้ามเนื้อข้อเข่าและส่งเสริมสุขภาพเพื่อป้องกันการเกิดโรคเสียงดนตรีจะทำให้ผู้ฝึกผ่อนคลายและมีสมาธิในการฝึกเพิ่มขึ้น การฝึกหายใจท่าเดินมีตั้งแต่ 6, 7, 8วินาทีไปเรื่อยๆจนถึง20วินาทีการเตรียมตัวผู้ฝึกยืนตรงตามสบายโดยให้เท้าแยกจากกันเท่ากับความกว้างของสะโพกแต่ละคนมือข้างขวาวางกลางหน้าอกบริเวณใต้ลิ้นปีหรือตำแหน่งใต้ราวนมประมาณ2นิ้วมือ เพื่อสัมผัสถึงการเคลื่อนไหวของท้องที่พองขึ้นมือข้างซ้ายวางข้างลำตัวตามสบายการฝึกหายใจและเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อข้อเข่าท่าเดิน9วินาทีข้อพึงปฏิบัติดื่มน้ำหนึ่งแก้วก่อนฝึกการฝึกหายใจในท่าเดินเป็นการฝึกเพื่อเพิ่มปริมาณลมหายใจความแข็งแรงของกล้ามเนื้อที่ใช้ในการหายใจ และความแข็งแรงของกล้ามเนื้อข้อเข่าในท่าเดินโดยให้ผู้ฝึกหายใจเข้าลึกๆช้าๆท้องค่อยๆพองขึ้นยกเท้าวขวาก้าวไปข้างหน้าช้าๆหนึ่งก้าวจนกระทั่งเขาเหยียดตรงมากที่สุดมือขวาวางกลางหน้าอกบริเวณใต้ลิ้นปี่เพื่อสัมผัสถึงการเคลื่อนไหวของท้องที่พองขึ้นขณะหายใจเข้าช้าๆ คงค้างค่านี้ไว้ขณะหายใจเข้าช้าเป็นเวลาหวินาที1 2 3 4 5กลั้นลมหายใจไว้5วินาทีขณะที่คงอยู่ในท่านี้ไว้มือข้างขวาที่วางกลางหน้าอกบริเวณใต้ลิ้นปีเพื่อสัมผัสถึงการคงที่ของท้องขณะกลั้นลมหายใจไว้5วินาที1 2ส สามสี่ห้าผ่อนลมหายใจออกทางปากช้าๆยกนิ้วชี้มือข้างซ้ายมาวางหน้าปากเพื่อสัมผัสกระแสลมที่ออกจากปากช้าๆมือขวาวางกลางหน้าอกบริเวณใต้ลิ้นปีเพื่อสัมผัสถึงการเคลื่อนไหวของท้องทีงท่ยุบลงขณะหายใจออกช้าๆพร้อมกับก้าวเท้าซ้ายเดินหนึ่งก้าวเป็นเวลา 5. วินาที และเท้าขวา19เป็นเวลาอีก4วินาทีรวมเวลาหายใจออก9วินาที1 2 3 4 5 6 7 8 9ถือเป็นการฝึกหายใจเพื่อเพิ่มปริมาณลมและเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อข้อเข่า1รอบ หลังจากนั้นก้าวเท้าซ้ายมาชิดเท้าขวาในท่าพักการหายใจรอบต่อไปสลับเป็นก้าวเท้าซ้ายไปข้างหน้ามือข้างซ้ายวางกลางหน้าอกบริเวณใต้ลิ้นปีประมาณสองนิ้วมือเพื่อสัมผัสถึงการเคลื่อนไหวของท้องที่พองขึ้นมือขวาวางข้างลำตัวตามสบายหายใจเข้าลึก,ลก ชา้ชาๆท้องค่อยๆพอ,องขึ้นก้าวเท้าซ้ายไปข้างหน้าชา้ชาๆหนึก้าวจนกระทั่งเข่าเหยียดตรงมากที่สุดมือซ้ายวางกลางหน้าอกบริเวณใต้ลิ้นปีเพื่อสัมผัสถึงการเคลื่อนไหวของท้องที่พองขึ้นขณะหายใจเข้าชา้ชาๆคงค้างค่านี้ไว้ขณะหายใจเข้าชา้ชาๆเป็นเวลา5วินาที1 2 3 4 5 กลั้นลมหายใจไว้5วินาทีคงค้างท่านี้ไว้ขณะกลั้นลมหายใจไว้มือข้างซ้ายคงวางกลางหน้าอกบริเวณใต้ลิ้นปีเพื่อสัมผัสถึงการคงที่ของท้องขณะกลั้นลมหายใจไว้5วินาที1 2 3 4 5ผ่อนลมหายใจออกทางปากช้าๆยกนิ้วชี้มือขวามาวางหน้าปาก เพื่อสัมผัสกระแสลมที่ออกจากปากช้าๆมือขวาวางกลางหน้าอกบริเวณใต้ลิ้นปีกเพื่อสัมผัสถึงการเคลื่อนไหวของท้องที่ยุบลงขณะหายใจออกช้าๆพร้อมกับก้าวเท้าขวาเดินหนึ่งก้าวเป็นเวลา5วินาทีและเท้าซ้าย19ก้าวเป็นเวลาอีก4วินาทีรวมเวลาหายใจออก9วินาที 1>, 1. 2. 3 4 5 6 7 8 9ถือเป็นการฝึกหายใจเพื่อเพิ่มปริมาณลมและเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อข้อเขาอีกหนึ่งรอบหลังจากนั้นก้าวเท้าขวามาชิดเท้าซ้ายในท่าพักการหายใจรอบที่หนึ่ง หายใจเข้า 1, 2, 3, 4, 5หายใจ 1, 2, 3, 4, 5หายใจออก 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 เปลี่ยนสลับมือและขาการหายใจรอบที่สองหายใจเข้า1 2 3 4 5กลั้นหายใจ1 2 3 4 5หายใจออก1 2 3 4 5 6 7, 8, เจ็ดแปดเก้าเปลี่ยนสลับมือและขาการหายใจรอบที่3หายใจเข้า1นึ่งสองสามหายใจ1นึ่งสองสามหายใจออก1นสอง สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเปลี่ยนสลับมือและขาการหายใจรอบที่สี่หายใจเข้าหนึ่งสองสามสี่ห้ากลั้นหายใจหนึ่งสองสามสี่ หายใจออก1 2 3 4 5 6 7 8 9าหเปลี่ยนสลับมือและขาการหายใจรอบที่5หายใจเข้า1 2 3 4 5หายใจ 1>, 1 2 3 4 5หายใจออก1 2 3 4 5 6 7 8 9หเปลี่ยนสลับมือและขาการหายใจรอบที่6หายใจเข้า1 2 สามสี่ห้ากลั้นหายใจหนึ่งสองสามสี่ห้าหายใจออกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเปลี่ยนสลับมือและขา การหายใจรอบที่7หายใจเข้า1 2 3 4 5หายใจ1 2 3 4 5หายใจออก1 2 3 4 5 6 7 8 9 เปียนสลับมือและขาการหายใจรอบที่แปดหายใจเข้าสองจุดห้าพรีเมียมให้คุณก้าวข้ามทุกขีดจำกัดโดยพลังที่ไร้ขอบเขตให้ทุกการตัดสินใจไม่มีที่ว่างสำหรับความผิดพลาดความรี่ใหม่ความสมบูรณ์แบบที่เป็นขุาหายใจออกหนึ่งสองสามสี่ห้าหก แปเปลี่ยนสลับมือและขาการหายใจรอบที่9หายใจเข้า1 2 3 4 5หายใจ1 2 3 4 5หายใจออก1 2 3 4, 5, 6, 7, 8, 9เปลี่ยนสลับมือและขาการหายใจรอบที่10หายใจเข้า 1, 2, 3, 4, 5สอ้ากลั้นหายใจ 1, 2, 3, 4, 5 หายใจออก1นึ่งสองสาม้าหกเจปเปลี่ยนสลับมือและขาการหายใจรอบที่11หายใจเข้า1 2 3 4งหาหายใจหนึ่ง สองสามสี่ห้าหายใจออกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเปลี่ยนสลับมือและขาการหายใจรอบที่สิบสองหายใจเข้าหนึ่งสองสาม สี่ห้ากลั้นหายใจหนึ่งสองสามสี่ห้าหายใจออกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเลี่ยนสลับมือและขา การหายใจรอบที่13หายใจเข้า 1, 2, 3, 4, 5หายใจ 1, 2, 3, 4, 5หายใจออก 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 เปลี่ยนสลับมือและขาการหายใจรอบที่14หายใจเข้า1 2 3 4 5กลั้นหายใจ1 2 3 4 5หายใจออก1 2 3 4 5 6 7 แปเก้าเยนสลับมือและขาการหายใจรอบที่15หายใจเข้า1 2 3 4 5หายใจ1 2 3 4 5หายใจออก1 2 3 สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเปลี่ยนสลับมือและขาการหายใจรอบที่สิบหกหายใจเข้าหนึ่งสองสามสี่ห้ากลั้นหายใจหนึ่งสองสามสี่ห้า หายใจออก1 2 3 4 5 6 7 8 9าหเปลี่ยนสลับมือและขาการหายใจรอบที่17หายใจเข้า1 2 3 4 5หายใจ1 สองสามสี่ห้าหายใจออกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเปลี่ยนสลับมือและขาการหายใจรอบที่18หายใจเข้า1นึสองสาม 4 5กลั้นหายใจ1 2 3 4 5หายใจออก1 2 3 4 5 6 7 8 9เหลี่ยนสลับมือและขา การหายใจรอบที่19หายใจเข้า1 2 3 4 5หายใจ1 2 3 4 5หายใจออก1 2 3 4 5 6 7 8 9 เลี่ยนสลับมือและขาการหายใจรอบที่20หายใจเข้า1 2 3 4 5กลั้นหายใจ1 2 3 4 5หายใจออก1 2 3 4 5 6 7, จ็ก่อนจะจบการฝึกในช่วงเวลานี้ให้หายใจเข้าลึกที่สุดช้าๆกลั้นลมหายใจไว้แล้วลากเสียงสระเพื่อประเมินการฝึกลมหายใจโดยการหายใจเข้าลึกที่สุดช้าๆกลั้นหายใจแล้วลากเสียงอา บันทึกเวลาที่สามารถออกเสียงได้ยาวที่สุดลงในแบบบันทึกการฝึกหายใจให้หายใจเข้าลึกที่สุดช้าๆกลั้นหายใจแล้วลากเสียงอูบันทึกเวลาที่สามารถออกเสียงได้ยาวที่สุด ลงในแบบบันทึกการฝึกหายใจหายใจเข้าลึกที่สุดช้าๆกลั้นหายใจแล้วลากเสียงอีบันทึกเวลาที่สามารถออกเสียงได้ยาวที่สุดลงในแบบบันทึกการฝึกหายใจจบการฝึกหายใจ และความแข็งแรงของกล้ามเนื้อข้อเขา่าท่าเดิน9วินาทีดื่มน้ำหนึ่งแก้วหลังการฝึก